สวัสดีค่ะ แม่ป้าพาทำพากินก็มาอีกแล้วเด้อค่ะ มื้อนี้แม่ป้าได้เมนูตำบักหุ่งเด้อค่ะพี่น้อง แล้วก็มี อันนี้เป็นแจ่วปลาแดกค่ะ เป็นแจ่วข่าเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหมกปลาแก้วค่ะ หมกปลาซิวแก้วค่ะพี่น้อง ค่ะ ก็จะมีผัก ก็จะมีแตงกวาค่ะ แล้วก็ผักกาดขาว อุ้ย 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 ค่ะ มากินนำกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ได้ข้าวเหนียวกินกับตำบักหุ่งค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะเปิดแอบปลาให้เบิ่ง แอบปลาซิวแก้ว แต่ทางบ้านนี่เอิ้นปลาแก้วค่ะ ปลาเป็นปลามูล ปลามูล ปลาน้ำมูล ปลาน้ำโดมค่ะ อันนี้เขาปิ้งไว้เรียบร้อยค่ะพี่น้อง ปลาซิวแก้ว หมกปลาแก้ว ปลาแก้วตัวน้อยๆ นะคะพี่น้อง เขาเจ้าหมกขายหมกละ 20 บาท จ้ะ หมกปลาแก้วแบบนี้เอามากินกับอันนี้เด้อค่ะ แซ่บเข้ากันค่ะ แจ่วข่า มาค่ะพี่น้อง มากินข้าวนำกันเด้อค่ะ ปั้นข้าวเหนียว ถือสองปั้นอีกแล้ว นี่แจ่วข่า แจ่วปลาแดกค่ะพี่น้อง ปลาแดกกะให้เป็นตอนเลยค่ะ นี่ปลาซิวแก้วตัวน้อยๆ น้อยหลายจนเละ <coughs> เข้ากันคักค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะพี่น้อง มากินข้าวนำกันค่ะ ก็ขอบพระคุณหลายๆ เด้อค่ะ สำหรับผู้ที่มาเบิ่ง มากดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ให้นะคะ <coughs> ตำบักหุ่ง เป็นหวัดจักหน่อยเด้อค่ะ เสียงเปลี่ยนจักหน่อยค่ะ <coughs> ตอนปลาแดกเด้อค่ะนี่ หมกปลาซิว หมกปลาแก้ว ผักกาดขาวตำบักหุ่ง โอ้ย หยุมบ่ได้ จ้ำเอา หิวข้าวค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะ มากินข้าวนำกันค่ะ ตำบักหุ่งแซ่บๆ แจ่วปลาแดก <coughs> ปลาแดกตอนกับปลาแดกใหญ่ๆ ตอนใหญ่ๆ ปลาซิวแก้ว แซ่บหลายเด้อค่ะพี่น้อง <coughs> ตำบักหุ่งค่ะ อาหารหลัก ปลาซิวแก้วหมกใส่ใบตอง หอมหอม ปลาอันนี้แหละค่ะ <coughs> ปลาอันนี้แหละค่ะ ที่เขาเอาไปตากแห้ง โลละ 300 เท่าไหร่เนี่ยค่ะ ตากแห้งแล้วโลละ 300-400 เป็นปลาน้ำจืด ลืมเอาช้อนมาพี่น้อง นี่นะ เอาแจ่วใส่กับหมกปลาค่ะ ค่ะ ลืมไข่พี่น้อง ปอกไข่ กินกับตำบักหุ่งก่อน ไข่เข้า แซ่บค่ะพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายๆ ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็อิ่มแล้วเด้อค่ะ ได้ตำบักหุ่ง ปิ้งปลาแก้ว หมกปลาแก้วค่ะ หมกปลาซิวแก้ว แจ่วข่า แจ่วปลาแดกเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็ข้าวเหนียวค่ะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์ให้แม่ป้าพาทำพากินแหน่เด้อค่ะ มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ